เออ เออ นั่นนั่น
โอ้คือแล้วคือแล้ว
เอ
เออ
อ นั่น
เออ
เออ
สวัสดีครับ นี่คือช่อง แพรป้าอ้วนลำปลายมาศ family นะครับ วันนี้เราจะมาทำไก่อบปี๊บนะครับ ที่กำลัง ฮิตๆกันอยู่ใน YouTube นะครับ โดยทางร้านเราใช้ไก่บ้านแท้ๆเลยนะครับ ในการทำนะครับผม มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นเหมือนที่เขาทำกันหรือเปล่านะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็มาตำ เม็ดพริกไทยนะครับ แล้วก็รากผักชีกระเทียมนะครับผม ตำโขลกหรือตำนี่แหละครับผมให้ละเอียดนะครับผม อันนี้ได้ปลาเกี้ยงนะครับ ในการเป็นพรีเซนเตอร์ ครับพอตำเสร็จแล้วก็จะเอามา ผสมกับไก่นะครับ มาคลุกเคล้ากันนะครับผม นี่ครับ ตำเสร็จก็ กำลังจะเอามาใส่แล้วก็เริ่มปรุงนะครับผมก็จะมีผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็จะมีเป็นซอสหอยนางรมนะครับผม ก็หมัก ตามเครื่องปรุงที่เรามีนะครับ เรามีอะไรก็หมักไปตามนั้นได้เลยครับผม พอใส่เครื่องปรุงเสร็จก็ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นวดครับ นวดอย่างเดียวครับ นวดให้มัน เครื่องปรุงให้มันเข้าไปในเนื้อไก่ให้มากที่สุดนะครับผม วันนี้ใช้ไก่บ้านแท้ๆนะครับ ใช้สองตัวเลยครับผม มีเครื่องในด้วย ยายเกี้ยงก็นวดเต็มที่ครับผม พอเสร็จจากการคลุกเคล้าแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะมา อบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เนื่องจากไก่มันเป็นผ่าแล้วนะครับ เราก็ต้องเอามามัดใส่ที่ขวด ขวดที่เราเตรียมไว้นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ ใช้ลวดนะครับ ลวดเล็กๆ มัดยึดตัวไก่เข้ากับขวดนะครับ ก็ช่วยกัน ขมักเขม้น มี เชฟหมวยนะครับผมมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ก็ มัด พอเสร็จแล้วก็เอามาวางนะครับผม พร้อมที่จะใช้ปี๊บ คลุมลงไปนะครับผม เพื่อที่ทำการอบนะครับ มารอดูครับว่าที่เหลือ มันจะเป็นยังไงกันมาลุ้นดูครับผม ค่อยๆปะ
โอ้โอ้ยยังมาทันมาเจ้าอยู่
โอ้ย
ย่าง อือ
เอาลงเอาลงปะเอาลง
ยังบ่เดียด มาบังยังบ่เดียดเลย
มีมีแต่ปลายนี่กำลังเหลืองอยู่เลย
เออ ก็เป็นสัน ท่านได้เดียดเลยนะหมวยพุ่นน่ะ
เออเอาจังหน่อยไปจังหน่อยโอเค
เฮ็ดยัง
เอออ่า
ทันทันอยู่ อ๋อ นั่นนั่นนั่น
โอ้คือแล้วคือแล้ว เออ เออ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไอ้ อีกรอบนึง
ข้างในมันว่ะ
โอ้เอางามงามงาม
ไหนแม่
บ่ปากเลยว่ะ
แซ่บจังหน่อยบ่
เอาซับซับวันนี้ซับซับ
ว่าต้องซับดอกลูกสิ
อืม
แม่ตับบ่
ซับไปกินลูก
อืม
โอ้บ่มีความห่อนเลยติแม่
บ่บ่ฮ้อนดอก
อืม
มันต้องฮ้อนดอกตัว
จ้า
อืมไม่โรลิน
นี่น้องฟองมาทางป่าป่ามานี่ข้างยืนพี่เอาไหม
น้องเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอามานี่หันหน้ามาหากล้องเอาซิมซิม
ไปบ้านห้องข้าวเหนียว
ซิมซิม
ห้องข้าวเหนียวให้กับปิ้งไก่
ใส่
จัดแจงอยู่นี่
เอาใส่
เอาข้าวเหนียวมา
แซ่บบ่
ยกโป้ยกโป้
แซ่บบ่แซ่บบ่เออ
โอ้ยเรากิน
ฮะ เดี๋ยวเย็นมาซิมแล้วจะได้ทายแล้ว
ให้เย็นแล้ว ให้กัน
เดี๋ยวเจพี่เจเตอร์
โอ้พอดีเลยว่ะบ่จืดบ่เค็ม โอ้
ห่อข้าวเหนียวมาลูกเร็ว
แซ่บบ่
แซ่บจ้าแซ่บมาเด้อมาเด้อน้ำกัน
เอากิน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 โอ้คือบุ้ยผู้ใดจำ
จำได้เพชรที่ไต่นี่
จัด
จำเครื่องเลี้ยง
อืม
จัดให้กับดัก
พอดีเลยเนาะ
นี่น้องเอาไปให้น้อง นี่น้อง
น้อง
อืม
โอ้แซ่บอยู่เลยเนาะ
อ้าว
โอ้มักขี้ให้คือแซ่บว่ะ
ไอ้แกเนี่ยไม่กินน้ำดื้อ
เนาะ
ก็จะตันจะเสีย
น้องกับแม่เออ
ไอ้แม่
เออปีกกับแม่กันไปเลย ไปเอากิน โอ้ขอขอขอน่องมาเด้อเนี่ยขอน่องเด้อน่ะ
น้องไปแล้ว
เย็นน้ำเย็นไอ้มันแล้วแรงมาเย็นไม่ใช่เอ็มมากินเอ็มมันแล้วเร็ว
แซ่บอยู่เด้อ
เอาข้าวเหนียวมา
แหม แป๊บเดียวเบิด
ก็ใส่ถังไว้
อืม
เอาค่ะ
ไม่ก้าวเดียวเบิดเลย
บ่ใส่ถังใส่
เย็นมากินอีกเย็นมามาไปแก้งมันแล้วแรงเด้อ
นี่
น้องมากินไหม
เดี๋ยวเห็นไหม เย็นลูกผมว่ากินข้าวกินน้ำ
ขอขอขอเอ็ดก็ไม่ใหญ่ก็บักนั่นนะ
สาธุ
นะคะ
หาโมงค่อยค่อยค่อยกินกิน
อืมสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่ง
ได้ยังข้าวเหนียวอ่ะ
เอาเร็ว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 
ตกแล้วตกแล้ว